พันคนไปเห็น ไม่มีใครบอกหรอกว่า นี้ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ มันก็คือสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมด เขาเรียกว่าผู้กุมชะตาชีวิตคน ผู้นำพาให้สัตว์โลกเนี่ยไปยืนอยู่จุดหมายอันเดียวกันและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีแต่เทพเจ้าเท่านั้นแหละที่จะสร้างได้ ถ้าในตำราของการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยเขาจะพูดอยู่อย่างเดียวว่าคือเทพเจ้า ทีนี้คำว่าเทพเจ้านี้เนี่ย นะ คำว่าเทพเจ้านี้เนี่ย ก็จะจัดอยู่ในเรื่องของคำว่าพระโพธิสัตว์ แต่บังเอิญว่าพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย จะแตกต่างกันกับเทพเจ้าก็คือ เมื่อถึงยุคของท่านเนี่ย มันจะมีสินทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าทั่วทุกสารทิศ แล้วไอ้ทรัพย์สมบัติทั่วทุกสารทิศนี่แหละ ก็เดินทางมุ่งไปหาพระโพธิสัตว์ ทั้งคนรวยทั้งคนจนก็จะเดินทางไป ไปเจอหน้ากันพูดจาถูกคอกันหรืออะไรๆแล้วแต่ก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ พระโพธิสัตว์เกิดขึ้นไม่ปิดกั้นวิบากกรรมไม่ปิดกั้นความคิด เพราะทุกคนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ ถ้าไปแล้วคนรวยก็อยากจะไปด้วยเอาทรัพย์สินเงินทองไปด้วย แต่ทีนี้ในหลักของพระโพธิสัตว์เนี่ยมันเป็นในหลักของคำว่าความเมตตากับคำว่าการให้ แต่พระโพธิสัตว์นี้เนี่ย ท่านเอาทรัพย์สมบัติจากไหนมาให้ แล้วทำไมทรัพย์ของท่านมันจึงมากมายมหาศาล ทั้งนี้จะให้เหตุผลเอาไว้ว่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ย ในแต่ละภพในแต่ละภูมิเนี่ยมันมีบุญ มันมีทรัพย์มันมีบารมี มันคงไม่ยากหรอก ถ้าเขาจะเนรมิต ของที่มันอยู่ในโลกทิพย์เนี่ย นำมาเพื่อเป็นสะพานให้คนทั้งหลายได้เห็นพระโพธิสัตว์สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันคงไม่น่าจะยากหรอก ถ้าจะเอาทรัพย์สมบัติเมืองทิพย์เรียกเมืองบางบดเนี่ยเมืองลับแลเนี่ย เอามาแจกจ่ายให้ชาวโลกเนี่ยที่อดอดอยากอยากลำบากลำบนเนี่ย ได้กิน อย่างอุ่มนะอินกินน้ำสำราญสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทีนี้พวกกายทิพย์ก็ดีพวกบางบดก็ดีพวกลับแลก็ดีเนี่ยบนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ก็ดีเนี่ย เขามากไปด้วยโภคทรัพย์ ฝนเขาตกต้องตามฤดูกาลเพราะความละเอียดของภูมิคิดภูมิธรรมของเขาเนี่ย มันมาก แต่ที่นี่มันเหนือธรรมชาติไปอีกเขาเรียกว่าตำราเทพเจ้า มันจะมีช่องตารางของเขาเนี่ย มันจะมีช่องของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพยธรรมมิราชโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิเนี่ยปรากฏขึ้น ทีนี้ตำราเทพเจ้านี้เนี่ยเขาจะถ่ายทอดมา เขาเรียกว่าถ้าถ้าเราไปดู เขาเรียกว่าศาสตร์ของมายาเนี่ยเออไอศาสตร์ของมายาเนี่ยไอที่เขาเขียนเขียนเอาไว้ไอตาไอตาโลโลน่ะ ที่มันจะมีรูปร่างตัวอะไรต่างๆไอที่ว่าเขาเขียนเอาไว้กับหินน่ะ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าศาสตร์มายาเนี่ยเขาเขาเรียกว่าตำราเทพเจ้า มันจะมีช่องดวงดาวของมัน แต่ว่า ถ้าคนธรรมดานี่จะอ่านไม่ออก แต่ว่าถ้ามันเป็นยุคของเขาเนี่ยเขาจะรู้ได้ทันทีเลย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่คำว่าผู้วิเศษลงมา ผู้สนับสนุนเนี่ยอะไรก็มาหมด ไอ้แร่ไม่เคยเกิดก็เกิดไอ้แร่เล็กไม่เคยมาหาได้ก็หาได้มันหาได้กันหมด มันเหมือนกับคล้ายๆว่าเกิดมาเพื่อร่วมกันสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยมันก็เกิดมาพร้อมกันหมดแหละ แต่ทีนี้วิธีความคิดในการที่ว่าจะลากหินจากก้อนจากสิ่งหนึ่งเนี่ย ขึ้นไปบนยอดนี่นะเพื่อให้ปราสาทนั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่เนี่ย มันไม่มันมีความคิด มีความคิดอันเดียวกันกับกับพระในพุทธศาสนา ในความคิดศาสนาก็คือเรื่องนิมิต คือนิมิตนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยว่ามันเป็นการบอกและเป็นการชี้ว่า สิ่งนี้เนี่ย ยังไงก็เซ็ตยังไงก็ยิ่งใหญ่ อย่างครูบาอาจารย์ดังๆเนี่ย ถ้าท่านจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย จะต้องหนีไม่พ้นคำว่านิมิต ครูบาอาจารย์จะนั่งฌานนั่งญาณอะไรก็แล้วแต่ จะรู้มายังไงก็แล้วแต่ เขาก็จะเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วที่ว่า ทวยเทพเทวดาให้สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ เราจะเราจึงจะไปเหตุตั้งเหตุผลว่าเราไม่เชื่อไม่ได้ สร้างเมือง มันก็ต้องมีเหตุผลสร้างบ้านก็มีเหตุผล ยกเว้นแต่ว่าสร้างเถียงนาเอากระท่อมไปวางเอาไว้ตรงนั้นไม่มีเหตุผล แต่ทีนี้ สร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนหลั่งไหลมาทั่วโลกเนี่ย มันจะต้องอาศัยนิมิตเช่นเดียวกัน บังเอิญว่านิมิตเนี่ย ที่พวกฟาโรห์หรือว่าผู้ที่ตั้งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปเนี่ย มันจะเป็นการบรรยายถ่ายทอดถึงคำว่า สิ่งที่มันมีอยู่แล้วในโลกแห่งการในโลกวิญญาณ เอาออกมาให้ชาวโลกเขาได้เห็น แต่ทีนี้ คำว่าชาวโลก กับผู้บันดาลให้สิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นเนี่ย ชาวโลก เขาเป็นได้เพียงแค่เสบียง เป็นได้เพียงแค่ทาสแรงงาน แต่ว่าผู้บัญชาการเนี่ยที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยโลกวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ย ให้คนทั้งหลายได้เห็นกันรับรู้กันทั่วโลก คือผู้กุมชะตาชีวิตคน กับผู้นำพาให้สัตว์โลกนี้เนี่ย มาอยู่จุดหมายอันเดียวกัน และก็มาเห็นพร้อมกันว่า นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มนุษย์ไม่ว่าร้อยคนพันคนไปเห็น ไม่มีใครบอกหรอกว่า นี้ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ มันก็คือสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมด เขาเรียกว่าผู้กุมชะตาชีวิตคน ผู้นำพาให้สัตว์โลกเนี่ยไปยืนอยู่จุดหมายอันเดียวกันและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีแต่เทพเจ้าเท่านั้นแหละที่จะสร้างได้ ถ้าในตำราของการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยเขาจะพูดอยู่อย่างเดียวว่าคือเทพเจ้า ทีนี้คำว่าเทพเจ้านี้เนี่ย นะ คำว่าเทพเจ้านี้เนี่ย ก็จะจัดอยู่ในเรื่องของคำว่าพระโพธิสัตว์ แต่บังเอิญว่าพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย จะแตกต่างกันกับเทพเจ้าก็คือ เมื่อถึงยุคของท่านเนี่ย มันจะมีสินทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าทั่วทุกสารทิศ แล้วไอ้ทรัพย์สมบัติทั่วทุกสารทิศนี่แหละ ก็เดินทางมุ่งไปหาพระโพธิสัตว์ ทั้งคนรวยทั้งคนจนก็จะเดินทางไป ไปเจอหน้ากันพูดจาถูกคอกันหรืออะไรๆแล้วแต่ก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ พระโพธิสัตว์เกิดขึ้นไม่ปิดกั้นวิบากกรรมไม่ปิดกั้นความคิด เพราะทุกคนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ ถ้าไปแล้วคนรวยก็อยากจะไปด้วยเอาทรัพย์สินเงินทองไปด้วย แต่ทีนี้ในหลักของพระโพธิสัตว์เนี่ยมันเป็นในหลักของคำว่าความเมตตากับคำว่าการให้ แต่พระโพธิสัตว์นี้เนี่ย ท่านเอาทรัพย์สมบัติจากไหนมาให้ แล้วทำไมทรัพย์ของท่านมันจึงมากมายมหาศาล ทั้งนี้จะให้เหตุผลเอาไว้ว่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ย ในแต่ละภพในแต่ละภูมิเนี่ยมันมีบุญ มันมีทรัพย์มันมีบารมี มันคงไม่ยากหรอก ถ้าเขาจะเนรมิต ของที่มันอยู่ในโลกทิพย์เนี่ย นำมาเพื่อเป็นสะพานให้คนทั้งหลายได้เห็นพระโพธิสัตว์สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันคงไม่น่าจะยากหรอก ถ้าจะเอาทรัพย์สมบัติเมืองทิพย์เรียกเมืองบางบดเนี่ยเมืองลับแลเนี่ย เอามาแจกจ่ายให้ชาวโลกเนี่ยที่อดอดอยากอยากลำบากลำบนเนี่ย ได้กิน อย่างอุ่มละอินกินน้ำสำราญสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทีนี้พวกกายทิพย์ก็ดีพวกบางบดก็ดีพวกลับแลก็ดีเนี่ยบนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ก็ดีเนี่ย เขามากไปด้วยโภคทรัพย์ คนเขาตกต้องตามฤดูกาลเพราะความละเอียดของภูมิคิดภูมิธรรมของเขาเนี่ย มันมาก ฉะนั้น พระโพธิสัตว์กับเปรียบเสมือนกับแม่เล็กเนี่ยแหละ ที่เล็ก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 น้อยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็จะมุ่งเข้าไปหาจุดเดียว และต่อจากนั้นทุกคนเนี่ยเมื่อมาเห็นพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ย ต่างก็พูดออก คือพูดออกในลักษณะของคำว่าเผยความคิดออกมาจนหมด ผมมีทรัพย์สมบัติผมมีนั่นมีนี่ตรงนี้ออกมาผมจะถวายเป็นธรรมทาน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ท่านก็มีทรัพย์สมบัติแจกจ่าย แต่ทีนี้มาพูดถึงคำว่าเทพเจ้า คำว่าเทพเจ้านี้เนี่ยจะต้องเกิดก่อนพระโพธิสัตว์ มาเพื่อรับใช้ มาเพื่อตอบสนองความปรารถนาของเทพเจ้านั้นเนี่ย ให้ยิ่งใหญ่ ทรัพย์สินเงินทองของประสบนิกรต่างๆนี้เนี่ยมาเพื่อรองรับเทพเจ้า แต่ทีนี้เทพเจ้าเป็นตัวบุคคล แต่เทพเจ้าผู้วิเศษจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นกายทิพย์ก็ได้อาจจะเป็นฤาษีก็ได้ หรืออาจจะเป็น ผู้อยู่เบื้องบนก็ได้ เขาก็จะมาเชื่อมต่อกับบุคคลผู้เป็นทายาทเทพเจ้า ทีนี้ผู้วิเศษนี้เนี่ย เขาก็จะเปิด ขุนคลัง เขาเรียกว่าเปิดเครื่องอำนวยความสะดวก ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเอื้อประโยชน์เป็นไปเพื่อการสร้างปิรามิด ที่หลวงพ่อก็จะขออธิบายเอาไว้ว่า คำว่าหินเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆแล้วมันไม่มันไม่สามารถจะลอยไปบนฟ้าได้หรอก แต่ว่า อะไรเป็นเหตุที่ทำให้คนรู้จัก คำว่าการถลุงเหล็กการอะไรต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าได้รับการอนุเคราะห์จากมนุษย์ต่างดาวไอ้นี่มันก็น่าแปลกมันก็เป็นเรื่องใช่ มันใช่เลยแหละ เหตุที่มันใช่นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย คือหนึ่ง มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างซึ่งมนุษย์ธรรมดาคิดไม่ได้ แล้วก็คิดไม่ออก ถึงคิดได้ก็ไม่คิดว่าคนจะสร้างได้หรอก แต่คนจะสร้างได้จริงๆนั้นก็จะต้อง ไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละ ไอ้ความคิดเหล่านี้นี่แหละ แต่ปรากฏขึ้นมาว่าการก่อสร้างปราสาทหินก็ดีการก่อสร้างพีระมิดก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันมองกันออก มันมองกันออกว่ามันจะลากหินไปได้ยังไง ขอเพียงอยู่อย่างเดียวหนึ่งสนุกกับการอยู่กับเขา สนุกกับการอยู่แล้วก็มีทาสรับใช้เอาจากล้านคนไป แต่ที่ก็มานั่งสกัดหิน ทีนี้หลวงพ่อไปดูบ้านของเขาแล้วไปดูพีระมิดแล้วแหละไปดูบ้านฟาโรห์แล้วแหละ ในในนักวิชาการเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าแบบว่าเขียนโอ้โหเขียนเขียนแบบเขียนแบบให้คนสงสัยนะ เขียนแบบให้คนสงสัยว่าพีระมิดนี่สร้างได้ยังไง แล้วเขาไปลากหินออกมาจากนู้นเนี่ยประมาณห้าหลายเป็นเป็นกิโลนะหลายกิโลอยู่หรอกน่าจะห้าสิบหกสิบ แต่ทีนี้เนี่ย นั่นสำหรับนักวิชาการที่เขาแต่งเรื่องขึ้นมาให้มันเป็นพิสดาร แต่ในฐานะที่หลวงพ่อนี่ไปดูเขา มันก็เป็นเรื่อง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 แปลก ว่านักวิชาการเนี่ย เวลาจะอธิบายออกไปเนี่ย <coughs> เขาจะอธิบายออกไปในลักของในลักษณะของคำว่า คือมันตีความหมายไกลของความเป็นจริง เพราะพีระมิดจริงๆเนี่ยมันสร้างอยู่บนเนินเขา แต่ที่นี่ธรรมดาเขาเนี่ยมันก็ไม่เรียบอยู่แล้ว อันนี้คือข้อหนึ่ง เมื่อเขามันไม่เรียบแล้วทำยังไงถึงจะ ในที่สุด ไอ้คำว่าสปริงตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยไอ้ที่มันนั่ง มันนั่งชะเง้อมองมาหาคนเนี่ยมาหาเมืองเนี่ย เขาก็ตัดไอ้ที่นี่ไอ้สปริงเนี่ยมันเป็นภูเขาเขาก็ต้องตัดหินน่ะทีละก้อนละก้อนละก้อนจากถนนเนี่ยตัดขึ้นไปเรื่อยๆตัดขึ้นไปเรื่อยๆตัดแล้วก็จะเอาหินเนี่ยขึ้นไปสร้างพีระมิดตัดจากข้างล่างขึ้นไปสร้างข้างบน แต่บังเอิญว่ามันเป็นทะเลทราย มันก็ลากเอาหนึ่งมันก็ลากเอาไปลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆบวกกับว่ามีคนงานห้าแสนคนขนทรายอย่างเดียว ขนทรายมันอย่างเดียวเลยเอาทรายที่ไหนก็ทรายมันอย่างเดียวเลย เอาทรายเข้าไปอัดเข้าไปทรายอัดเข้าไปทรายอัดเข้าไป ทีนี้ขนทรายมันขนง่าย ไอ้หมูตัดก็ตัดไอ้หมูขนก็ขน ทีนี้ พอแต่ทรายมันติดอย่างเงี้ยมันมันมันจะปิดเอาไว้เพื่อกันเพื่อเพื่อเนี่ยมันก็ดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆถามว่าคนจักล้านคน สกัดหิน สองสามแสนคนขนขนทรายมาเลยมามาถมมันไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆยังไงมันก็ได้สร้างได้อันนี้ความคิดของหลวงพ่อที่ที่ ที่สร้างพระนครวัดนะ มันมองกันออก แต่ที่นี่หินเราไม่จำไม่จำเป็นต้องไปจินตนาการว่าจะต้องเอามาจากนู้นนะแล้วก็ส่องไปอย่างนี้นะ มันยาก ทำไมเรา คือหนึ่ง ใช่คนประมาณห้าแสนคนเนี่ยให้มันมีประโยชน์แล้วก็ต้องทำให้มันพร้อมกันหมด ในที่สุดอะไรไม่เกินทราย ขนมาทุกวันทุกวันมาพูดมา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 เยอะๆเลย พอมันมาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นแต่บังเอิญว่าทรายนั้นมันจะดีอยู่อย่างหนึ่ง เวลากลิ้ง เวลาคนพลัดตกมันจะได้ไม่บาดเจ็บ เนี่ยเวลากลิ้งไปมันจะไม่บาดเจ็บมันก็กลิ้งไปแบบสนุกสนานมันก็ไม่บาดเจ็บเอาน่องเอาน้ำขึ้นไปก็ไปสาดอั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 ดขึ้นมา บางทีมีเศษหงเศษหิน เราก็อัดไปพร้อมกับทราย เพื่อให้ว่าทรายนี้มันแน่นและก็มันก็จะได้นี่ ในทฤษฎีบางอันเขาบอกว่าเขาจะใช้น้ำดันเข้าไป อย่างหลวงพ่อ ในฐานะที่ เป็นคนสร้างเนี่ย มันจะต้องคือก้าวแรกเนี่ยอย่าไปคิดมันมากอย่าไปคิดให้มันให้มันลึกลับ คิดว่าจะใช่คนห้าแสนคนพร้อมกันเนี่ยจะคิดยังไง แล้วเวลาขณะที่สร้างเนี่ย ถ้าเกิดคนมันพลัดตกลงมาแบบหัวแตกหัวแตกแล้วก็ตายเรา คนจะเสียขวัญ วิธีการอย่างเดียวก็คือใช้ทรายนี่ไปอัดเวลามันตกขึ้นมามันก็ตกใส่ทราย แล้วต่อจากนั้นมันก็วิ่งเล่นสนุกสนานแล้วก็วิ่งกันไปดันกันไป เพียงแต่แค่ว่าทราย ที่ทำมาทำการก่อสร้างเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องปนกับหินหินอย่างนี้เพื่อดักทรายไม่ให้มันถลายไปถลายมา วางกับดักมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆวางกับดักมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ลากมันขึ้นไปลากมันขึ้นไป ฉะนั้นการก่อสร้างปราสาทหินพีระมิดเนี่ยอย่างเขามันเป็นอย่างเงี้ยนี่เขามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาจะเอาหินเนี่ยไปตั้งเอาไว้พีระมิดไปตั้งไว้บนยอดเขาเนี่ยเขาจะต้องตัดหน้าให้มันออกก่อน ตัดตัดตัดให้มันออกไป พอตัดออกไปแล้วเนี่ยไอ้หินมันก็ออกจากตรงนี้ไปกิโลเดียว หรือไม่ก็อาจจะเป็นกิโลกว่าๆก็ได้ลากจากนี่ไปตรงนี้ลากจากนี่ไปตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไป ยกเว้นแต่ว่า เราจะเขียน เราจะเขียนปลอมแปลงบางอย่างแล้วก็ไปเขียนไอ้มนุษย์ต่างดวงต่างดาวขึ้นมาว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาช่วย ไอ้นั่นมันเป็นความคิดพิเรนพิเรนของอาจารย์ที่เขาคิดขึ้นมาหรอก แต่ว่ามันก็จะเป็นจริงอยู่เป็นจริงอยู่ แต่ว่าวิธีวิธีการสร้างมันจะสร้างอย่างนี้ หนึ่ง การก่อสร้างมันไม่เจ็บตัวมันไม่บาดเจ็บมันไม่อันตรายกับผู้สร้างกับคนทำ ถ้าคนงงคนงานเรามีอุบัติเหตุมีอันเป็นไป ผู้นำเนี่ยจะกลัวที่สุด คือหนึ่ง ทำให้เขามาจบชีวิตลงด้วยอำนาจของตัวเรา แล้วการก่อสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆอันเป็นของที่ว่าเป็นกุศลใหญ่ๆอ่ะ เขาจะระแวงเต็มที่เขาจะระวัง แล้วก็พยายามป้องกันเอาไว้ว่าวิธีการที่จะทำให้คนเนี่ยไม่บาดเจ็บไม่อันตรายไม่ถึงแก่ชีวิตนั้นเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทเขาจะเอามาใช้จนหมด แต่ทีนี้วิธีความคิดกับวิธีการสร้างนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ อย่างหนึ่งก็คือว่า มันมาพร้อมกันมาเพื่อสร้างสิ่งนี้ หนึ่ง มีเจ้าชีวิตมา แล้วก็มีข้าทาสมา แล้วว่าแล้วก็ว่าสองกลุ่มนี้เนี่ย มันมีความคิดอันเดียวกันคือมีความเชื่อ